ใส่ เข้าค่อนข้างช้านะ เอาละครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม PointBlank นะครับอยู่กับผมคนเดิม DUSIT GAMER นะครับผมก็หลังจากที่วันวาเลนไทน์ได้ผ่านไปแล้วนะครับผมเนาะเป็นไงกันบ้างครับผม ได้แฟนกันไหมคนที่มีแฟนก็ขอให้รักกันนานๆนะครับส่วนใครที่ไม่มีแฟนก็ขอให้ได้แฟนนะครับผมเนาะโอเคครับวันนี้เราอยู่กับปืน M4A1 นะครับผมเนาะซึ่ง M4 ของเราในวันนี้ก็จะเป็น M4 X มัดนะครับเป็น M4 ที่ย้อมแมวนะครับ M4 อ่ะมีด้วยกันไม่กี่กระบอกแล้วครับที่มันจะย้อมแมวนะครับผมเนาะ ก็อ่ะอันนี้เป็น M4 ทั้งหมดที่ผมมีในคลังเลยนะครับก็คือจะมี M4 ตัวนี้ M4 X มัด M4 A1 อ่ะลายนี้ก็สวยนะ M4 พันผ้านี่ตำนานจัดๆเลยกระสุน 45 นัดนะครับเป็นปืนถาวรที่มีกระสุนเยอะนะครับ ปกติอ่ะปืนถาวรกระสุนมันจะไม่ได้เยอะเท่านี้มันจะไม่ใช่ 45 นัดไงมันจะเป็น 30 นัด แล้วก็เป็น M4 ตัวนี้ M4 ติดบอมM4 ตัวนี้ก็กระสุนเยอะนะ 50 นัดนะครับผมแล้วก็ M4 Epic นะครับผมเนาะM4 ตัวหายากนะครับซึ่ง M4 ตัวนี้ก็ เท่นะ ผมยังไม่ได้ทำคลิปเปิดเลยอ่ะ <laughs> มัน50 วันไงอันนี้ก็ M4 Happy New Year นะ2019 นะครับผมอันนี้ไม่มีเอฟเฟกต์นะอันนี้มีแต่ลาย แล้วก็อันนี้เป็นอีกหนึ่ง M4 นะครับที่รูปร่างหน้าตาเท่นะครับนั่นก็คือ M4A1 PBIC 2013 นะครับก็เท่นะมันมีไม่กี่รุ่นหรอกที่ M4 มันจะเป็นกล้อง กล้องอะไรนะเขาเรียกกล้องอะไรนะกล้อง holo อ่ะจำไม่ได้มันมี red dot กับ holo ใช่ป่ะมันมีไม่กี่กระบอกหรอกที่ M4 มันจะแต่งเป็นประมาณนี้มีไม่กี่กระบอกนะครับผมเนาะที่เหลือก็เป็น M4 ปกติเลยอันนี้จะเป็น M4 ในเวอร์ชั่นของสไนกลนะครับผมเนาะ วันนี้เราจะเล่นปืน M4 X มาตัวนี้นะครับผมเนาะ M4 เนี่ยณปัจจุบันเนี้ยคนไม่ค่อยเล่นกันแล้วนะครับคือน้อยมากที่คนจะเล่นกันเพราะว่า ด้วยปืนเนาะปืนรุ่นใหม่ที่มันดีกว่าตัว M4 ไปค่อนข้างจะมากเลยทีเดียวแล้ว M4 เนี่ยมันถูกปรับนะมันถูกปรับลงนะครับเวลาเราคลิกขวาเนี่ย มันไม่สามารถที่จะยิงต่อเนื่องได้คือมันยิงแล้วมันต้องรอ delay สักนิดนึงอ่ะซึ่งมันเป็นอะไรที่ขัดใจมากนะครับผมแล้วสำหรับ M4 ธรรมดาคนก็ไม่ค่อยเล่นอยู่แล้วแล้วพี่ไปปรับอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีใครเล่นไง <laughs> ถูกป่ะ <laughs> ถูกป่ะ แต่ส่วนตัวผมชอบ M4 อยู่นะคือชอบด้วยความที่แบบมันเท่อะคือสมัยเราเล่นเกมแรกๆอ่ะปืนที่เราจะรู้จักกันแรกๆเลยนะก็จะเป็น M4 กับ AK อ่ะหลายๆเกมเนี่ย M4 กับ AK เนี่ยมันจะเป็นปืนที่มันดีมากแต่มันไม่ใช่กับ PointBlank PointBlank <laughs> ไม่ใช่ <laughs> นะครับผมนะที่จริงในคลังแสงเนี่ยมันมี M4 ทองด้วยนะ แป๊บนึงนะ M4 ทอง M4 เนี่ย M4 ทองนี่ ผมว่าผมจะซื้ออยู่แต่ผมยังไม่ได้ซื้อ ซึ่ง M4 ทองตัวนี้มันมีความสามารถพิเศษด้วยนะ คือมันบวก point กับบวก EP 30% นะครับ สมัยก่อนเขาก็จะซื้อ M4 ทองกันนะ อันนี้ไม่มั่นใจว่ามันซ่อมแคสหรือเปล่า เพราะสมัยก่อน M4 ทองซ่อมแคสนะ ไม่รู้ว่าณปัจจุบันตอนนี้มันยังซ่อมแคสอยู่หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ แต่มันเท่มาก M4 ทองสมัยก่อนเท่ โคตรเท่เลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไป หาห้องเล่นกันดีกว่าครับผม ไปโอเคครับผม ตอนนี้เราก็เข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่หน้าตาของ M4 เรานะ M4 ผมก็พูดถึงเราก็ทำไปหลายคลิปแล้วเหมือนกันนะ <laughs> ส่วนตัวก็ชอบ M4 นะ ก็ยังมีความชอบอยู่ แต่ถามว่าถ้าเอาเล่นจริงๆจังๆเล่นไหมไม่อะ <laughs> แม่งยิงใครไม่ได้เลย <laughs> นะ นี่ M4 นะ M4 X มัดนะครับผมเนาะ ปืน M4 น้อยมากที่จะย้อมแมว แล้วก็น้อยมากที่จะมีเอฟเฟกต์นะครับผมเนาะ อ่ะ M4 เนี่ยผมอยากได้เป้าจุดมากกว่า ไม่ค่อยอยากได้เป้าแบบนี้ อ่ะ เวลาเราเล็งเนี่ยนะ ถ้าเรายิงอ่ะ มันจะได้ทีละ3นัด เนี่ย แล้วมันก็จะหยุด เนี่ย มันไม่สามารถที่จะยิงต่อเนื่องได้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ขัดใจมากๆนะครับผมเนาะ โอ้ นี่ อันนี้ยิงปกติ เอฟเฟกต์เป็นดาวเป็นไงล่ะ โอ้โห เท่เดี๋ยว เฮ้ย เท่เท่เท่ว่ะ M4 ลายนี้เท่ว่ะ เออ เท่เท่ โดน นี่ผมใส่คุม4มานะ หัวแตกก็คงต้องเล่นสายยิงหัวไปเลยมั้งเนี่ย แบบสายซุ่มอะไรอย่างเงี้ย คงเล่นแบบสายบุกไม่ได้นะ โอ้ เข้าหัว ต้องเล่นสายยิงหัวไปเลย ยิงตัวไม่ได้ ถ้าเกิดเล็งนะ ถ้าเกิดเล็ง ต้องเรียบร้อยสันใน เนี่ยมันต้องยิงหัว ต้องยิงหัว มันยิงต่อเนื่องไม่ได้ เวลาเล็งนะ เวลาเล็ง มันค่อนข้างช้านะ โอเค เราหาจุดซุ่มข้างบนแล้วกันเนาะ ไปสู้ซึ่งหน้าคงไม่ได้ M4 เรา ไม่โดน โอ้โห แล้วเข้าหัวคนนี้ตลอดเลยนะ นมสดเนี่ย ใครตรงนั้นวะนะ ไม่ทัน เอาใส่สูงก่อน มันเหลือ18นัด ใส่สูงก่อน ต้องซุ่ม ต้องซุ่มเอา เอาไม่ทัน ยิงใครทันบ้างวะเนี่ย อุ้ย เนี่ยถ้ามันยิงรัวเมื่อกี้นะเชื่อผมไหมไอคนนั้น ตุยไปแล้วนะน่ะถ้ามันยิงรัวได้คลิกขวามันยิงรัวไม่ได้นะ ไอ้เหี้ย มันเสียตรงนี้แหละ M4 อ่ะมันไม่ได้เสียอะไรเลยนะ M4 อ่ะ มันเสียแค่ตรงนี้แหละ เข้าหัวไป โอ้โหฝั่งแดงโดนน้ำเงินยับเลยอะ ต้องเล่นสายหัวไปเลย โอ้ยโอ้โหนี่สไนนี่สไน โอ้โหดัดเดียวแตกเอาดิ โอ้เหลือหน่อยนึงโอ้โหโดนล้าน เหลือหน่อยนึงเนี่ยมันขัดใจผมตรงนี้แหละปืน M4 อ่ะ มันยิงต่อเนื่องไม่ได้ไงท่านผู้ชมมันชะงักอ่ะ ถ้าเมื่อกี้ยิงต่อเนื่องได้นะผมได้สักคนหนึ่งอ่ะ เฮ้ยเรียบร้อยเสียเลือดกูเจริญพรละโยม เจริญพรละญาติโยม ธรรมดาก็ได้ เหลือ24อุ้ย นมสดไม่เล่นสไนวะนมสดเล่นคิดวะ <laughs> นมสดบอกเบื่อวะ ไม่โดนสักนัดเอาดิ โอ้ยทำไมชอบโดดเสียเลือดวะ อุ้ย ได้คนมันก็ยังดีแล้ววะ สไนโบล่า12นี่มาแรงนะ ผมไม่โดด โอเคมาต่อที่เกมที่2โอ้ด่านอีเทนโรดเลยด่านนี้ตำนานเลยเนี่ย โดนนัดหนึ่ง โอ้ยได้คิวอยู่ได้คิวอยู่คิวหนึ่ง ด่านนี้น่าจะเหมาะกับ M4 อยู่นะ อินเทอร์โรดของเรา ใครอยู่ข้างล่างใครวิ่งขึ้นบน โอ้โหโดนนั่นแหละโดนนัดหนึ่งนั่นแหละ มีคนมาข้างล่างบ้านแล้ว ใครมาใครมาเอ่ย ไม่มีอ๋อโอเคไม่มีไม่มี อุ้ยHK ยับยูยี่กระดาษชิสู้เลย ผมอยากให้ M4 มันยิงรั้วได้เหมือนเมื่อก่อนนะมันจะน่าเล่นกว่านี้เยอะเลย หน้ากากเด้ง ยิงให้โดนหัวพายไม่กี่นัดเนี่ยมันยากนะโดน โอ้หัวแตกไปสิ กลายเป็น M4 สายยิงหัวไปแล้ว เป็น M4 สายยิงหัวไปแล้วโอ้โหเกิดอะไรตรงนี้นี่เพื่อน เกือบตุย
เออ
เรียบร้อยพิษแดดเก็บไปมันรัวกว่าเลยพิษแดดอ่ะรัวกว่า
เนาะ
เรียบร้อย
ไหน ไหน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 
ขึ้นบน
ไหน ไหนมันเป็นไหน
มาอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเฮ้ย ไหน
ไหน อันเนี้ย
โดนสักทีเพื่อน แต่กระสุนเปลืองเหมือนกันนะ M4 ผมเนี่ย
ไหนไหนไหน ไหนไหนไหน อันเนี้ย
โอเคเรียบร้อยหนึ่งคนค่อยๆยิงนะค่อยๆยิง
ได้
จะเจอแบบพวกดุๆนี่
ไหนไหน
สู้ยากหน่อย
อันเนี้ย ไหน เนี่ยก็นี่
ยิงไม่ทันเขาอะ
ไหนไหน
เข้าหัวต้องเข้าหัว
นี่ก็นี่เห็น
<laughs> ได้ระเบิดคนหนึ่งเพื่อน
ไป คนน่ะ
อ้าวเจอกันแล้วเจอกันแล้วโดนไหมโดนไม่โดนหน่อยเดี๋ยว โดน ตุยเลยตุยเลย หัวแตก โอ้ โอ้ อะไรของผมเนี่ย <laughs> เออโดนมีดไปเพื่อน โอ้ เออเดี๋ยวคนนึง
ยังไม่ตายนะ
เออเรียบร้อย
กินอ่ะ
โอเคครับผมเราก็เข้าเกมมาต่อเกมหนึ่งนะครับ คลิปมันก็จะตัดๆหน่อยนะมันอัดไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่นะ อันนี้ M4 นะM4 มันก็ยิงออกทีละ3นัดนะยิงออกทีละ3นัด
เฮ้ย
เหมือนตอนต้นๆเลยมาโอ้โห
โอ้
เฮ้ยหมายมัน
เฮ้ยโทษ
ยิงไม่ตาย
นิ่งๆว่ะ M4 ผมมันนิ่งๆว่ะ
ฉายาหรือเปล่าฉายาโอ้
MC แบบเดียวกับไลไทยเปล่า
ไม่ใช่
ล่าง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 
M4 ปกตินะ
เฮ้ยไม่ตายวะ <laughs> พี่เหลือเท่าไหร่เนี่ย
เหลือ97ว่ะ
<laughs> ปืนผมกากขนาดนั้นเลยเหรอ
เนี่ยเวลาคลิกขวามันทีละ3นัดนะ
มันมีแบบเบิร์ดหมด
ไม่ทัน
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
ถ้าเล่นแบบยิงนี่ต้องคลิกขวานะคลิกขวาเอา
หน้าเจอนะ เหลือร้อยเลย
สายยิงหัวเงี้ยได้อยู่
ไม่ผมเหลือ20เอง
พี่เหลือ7เฮ้ยบนตัว
โอ้ใครวะใครอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ยแฟดใครอ่ะโอ้เต็มหน้าเลย
ไอ้คิวมันอยู่บนนะ
เป็นมาเวล
โอ้ยไม่ตายอ่ะ
เรียบร้อย เฮ้ยเหลือ14เพื่อนเหลือ14
เลือกกูเหลือ7ตั้งแต่แรกแล้วอ่ะ โอ้โหดูดิ
อุ้ย
โอ้ขอร้องเลย
โดนกระโดดมาโดนระเบิดพอดีเหลือ18แล้ว โอ้ยกว่าจะยิงโดนขัดใจมาก M4 นี่นะ
เออ
โอ้โหเก็บ3 คน
โดน โดนโดนพับ
อันนี้เลือดมันน้อยนะเราก็เลยยิงเขาได้อะ ถ้าเลือดเยอะเรายิงเขาไม่ได้นะเนี่ย
ไม่
เฮ้ยปืนหาย
อุ้ย
เออ
มาตาม
ไปครับ
มาตามนัดครับ
ครับนัดอัดคลิปอยู่แป๊บนึงแต่
อะไรอ่ะ ซ้าย2ตัว
โอ้ยิงไม่โดนหัว โอ้โห
โอ้ย ผมก็ยิงไม่โดน
ยิงไม่โดนหัวว่ะอุตส่าห์เล็งแล้วเมื่อกี้นะ
โอ้เอา F4 มาไหมโอ้โห
เนี่ยมันยิงทีละ3นัดมันขัดใจมากเลยนะ มันต้องยิงให้โดนหัวนะ ถ้าไม่โดนหัวโดนตัวเมื่อกี้มันนานนานมันนานทีตุยอ่ะกว่ายิงทีจะตุยนี่แบบ ลำบากมาก
อยากบู
ต้องยิงหัวแบบนี้M4 อ่ะ <laughs> แต่ M4 ลาย X มาตัวนี้สวยนะส่วนตัวผมชอบ
โอ้โห
เหลือ56
บนบ้านเราตัวหนึ่งปะ
ใครยิงมานะ อุ้ย สไน โอ้โหคือถ้าวัดกับสไนยังไงก็แพ้อยู่ดีนะสไนเขานัดเดียวตายไงของเรายิงทีละ3นัดก็จริงแต่ถ้าไม่โดนหัวก็เท่านั้นนะ
อืม แล้วสไนมาจากไหนวะเนี่ย
<laughs> ไม่รู้อ่ะ
ไม่เปิดไงเขาไม่ได้โน้ทนายอ่ะ
<laughs> หมายถึงแบบผมยิงกับพี่คิวเมื่อกี้อยู่สไนมาจากไหนไม่รู้ฆ่าผมเลย
อ๋อ
โอ้ยหาจุดเล่นยากอยู่นะ
เฮ้ยทนายก็
M4 เนี่ย อ่ะไปเราไม่เล็งก็ได้เรายิงปกติเอา เรียบร้อยเสร็จเลยเพื่อน
อู้ชอบ
ไอตัวนี้มันกระตุกอ่ะแล้วมันยิงไม่ได้อ่ะ
เค
ระเบิดไป
เคเสียงตอกมากเลยอะ
โอ้โห อื้อหือได้คนเดียวเพื่อนได้คนเดียว แตกไปสิ
โอ้โหข้างล่างเต็มเลย
มองไม่ทันอู้หนี
ไอคิว
อื้อหือ
โดน
โหพี่มันกระตุกหรือมันโปรนะ
มากระตุกพี่เห็นตัวหนึ่งอ่ะ
พี่มันโปรนะ มันวาร์ปอะไรขนาดนั้นน่ะ
พี่ยิงมันไม่โดนเลยอ่ะไอตัวผู้หญิงอ่ะ
จริง
เฮ้ยอื้อหือ เฮ้ยใช่ป่ะเพื่อนใช่ป่ะ
กระตุกหรือโปรเนี่ย
แป้งแป้งนะแป้งแป้งนะ
โอ้มันมีโปรแบบโปรวาร์ปเน็ตด้วยนะ ที่จอคนไทยเห็นปกติอะ
ผมยิงได้ คนตายคนอะ ยิงต่อเนื่องไม่ค่อยได้เลย
โอ้โห
บ้านเราตัวหนึ่งซ้าย
เกือบแล้วไอคิวเกือบแล้ว
นัดสุดท้ายพอดีเลย อุ้ย
เออได้เว้ย
โดนเมย์ว่ะ
เรียบร้อยจบ
จบเกมว่ะ มาต่อกันในเกมนึงครับผม มันจบเร็วไปมันจบเร็วไป M4 ยุคนี้ถ้าจะเล่นแบบเล็งนะต้องอยู่แบบไกลๆ
นนข้างล่าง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 นนข้างล่าง
แล้วก็ต้องเล็งหัวเอานะ M4 ยุคนี้
ไม่มี ข้าง
ต้องยิงแบบนี้ M4 อะ
ไม่โดนว่ะ เออนอนเจ็บเลย
อยู่ข้างบนเหรอ
แต่มันก็มีความเสี่ยงนะเล่น
ล่างล่าง
M4 แบบเนี้ย เรียบร้อยแตก
นี่
ก็
มันยิงไม่ทันเขาใน
ไอ้
M4 อะ
โอ้ยยิงหัวไม่ได้เหี้ย อุ้ยหมวกหลุด เออ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหาก่อน
มันไม่ ยิงรัวคะแนนแล้วผมยิงยากอยู่
วิคิวไม่ตาย
อุ้ย เรียบร้อย
โดนคะแนน
สวย
พอ M4 ปรับอย่างนี้แล้วมันก็เล่นยากนะเวลาเล็งอะ
ข้างล่างสองตัวเลย
อุ้ยไม่โดนหัวว่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอ้าเฮ้ย
ใครอยู่ตรงนั้นวะนะ
บ้านข้างบนอ่ะข้างบนอ่ะมา
บ้านเราใช่ไหม
บ้านเราบ้านเรา
เดี๋ยวผมไปบ้านเขาแล้ว
ตายแล้วมั้งตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งมานะจ๊ะ
อืม อย่าเพิ่งมานะจ๊ะด้วย
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
ตายแล้วปะ อยู่บนบ้านเราอะล่าสุดบ้านเรา
โอ้ดูดิไม่ตายอ่ะ
อุ้ย
อยู่ในบ้านเรา
นี่ไงตุยแล้วนี่ไง
เดี๋ยวผมเล่นให้ดู M4 โอ้ยไม่ได้เล่นเลย
<laughs> โอ้โหเน่เน่
ดูดิมันยิงไม่ตายเลยอ่ะ150
โอ้น่ามาตาว่ะ ถ้าอย่างนี้เราสู้ได้อยู่ M4 เราอะโอ้โหเน่เน่ ยิงเหลือ40ว่ะ อะไรเนี่ย
ยิงตีนอันนั้นยิงตีนยิงตีนยิงตีน
โอ้
เฮ้ยอะไรใครเนี่ย
ข้างบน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 บนสุดบนสุดเลยอ่ะ
แต่ทีพีเราตัวหนึ่งอะบนฐานอะ
ตายแล้วตายแล้ว โอ้ยไม่โดน
อ้าวหัวแตกไปดิ
หมวกหลุดว่าไม่หลุดใช่ปะ
โอ้โห ผมยิงแต่ตัวเขาอะผมยิงตัวเขาไม่ตายอะ
โอ้ย M4 เวลาคลิกขวายิงแล้วมันขัดใจยิงนะมันยิงช้านะ ยิงทีละ3นัดนะแต่มันก็ถ้ามันเข้าหัวก็เรียบร้อยอะ
มันแม่นในนัดแรกอ่ะ
โอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยไม่น่าโดดไปเลย
เฮ้ยตัวพริบ
สีมองเท่งเลย
บ้านเราบ้านเราข้างบนข้างบนมาแล้วข้างบนมาแล้ว
โอ้โหตัวกระพริบ
ดูดิ
อืมทำไมผมถึงยิงไม่โดนวะ
เออกว่าจะโดนเรียบร้อย SC ยับยุยี่กระดาษเช็ดสู้เลยเพื่อน ใครมานะ
อืม
โอ้โห ยิงแล้วมันไม่ลั่นว่ะยิงแล้วมันไม่ลั่นว่ะ
ปืนปลอมหรือเปล่า
ไม่ใช่มันเวลาเล็งแล้วมันทีละ3นัดแล้วมันต้องรอสักแป๊บหนึ่งไงมันถึงจะลั่นออกได้ มันเสียตรงนี้แหละเออ ธรรมดาก็ไม่มีใคร เรียบร้อย เอาเองลองขี้ขวายิงดูดิ
ที่โดดมา สามสี่ตัวอยู่ข้างบนเนี่ย ที่ในหลังใต้ตีนตัวหนึง
พี่ปาระเบิดไป
โอ้โหไม่โดนว่ะ
นี่ไง มันยิงช้าจริงปืนเนี่ย
ช้าไหมล่ะมันปรับใหม่ไงทุกทีมันไม่ใช่อย่างนี้
ปกติมันจะปรืดปรืดปรืดป่ะ
เออ อันนี้มันยิงได้ไม่ต่อเนื่องมันยิงไม่ทันเขา
ใครยิงหัวผมอ๋อนี่ว่าแล้วใครยิง
โอ้ยคิวไม่ตาย
<laughs> โอ้ย <laughs>
เฮ้ยเอ็งใครเนี่ย
มีสองตัวนะนนท์สวย
สิง headshot คิวอยู่ซ้ายล่าสุดอะ
อุ้ย ใครยิงกันเนี่ย
อะไรเสียบพี่เนี่ยรถบัส
อุ้ยเรียบร้อย
บันไดอีกตัวนึง
เห็นพอดีมีคนเห็นว่ะ
ไม่ตายเหรอบันได
ไม่โดน
โอ้ บันไดสองตัว
ขึ้นไปบ้านน้ำเงินไม่ได้เลยเนี่ย อุ้ย
วาง
เรียบร้อย
ผมวางกำลังกันไว้หมดละ
เสียงดังฟังชัดหัวแตกอะ
อ๋ออันติแม็กร้อย เสียงเขาเยอะนักนะ
ทำไมมันไม่โดนวะบาเลตอะทำไมมันปืนมันเน่าขนาดนี้วะ
มีคนหัวร้อนว่ะ
ไอ้นี่ยิงอย่างตรง
ใต้ตีนเราตัวหนึง วิ่งขึ้นมาละ
โอ้ยโดนหลอย
เฮ้ยเดี๋ยวมัน เลย
โอ้ย โดนบาเลตนี่วะ
ปืนนี้ได้ไงเนี่ย
เรียบร้อย SC หัวแตกว่ะ
เฮ้ย โอ้โหสู้ไม่ได้นี่ว่ะ โอ้ชิตไม่ได้อยู่ดีนะทุกคนพิบ
เฮ้ยบ้านขึ้นมาแล้วนนท์
ผมโดนแอคแท็กเอาลาวปืนนี้ตลอดเลย
แพ้อัพ โถ่เอ้ย
บ้านเรา โอ้ ไว้ก่อนเลย 477เขามีระเบิดเทียนด้วยอ่ะ
SC หัวแตกว่ะเพื่อน ยับยับยับ
ปล่อยเลยผมปล่อยจอยเลยตัวกับพริบอย่างนั้น
ปล่อยจอยเลย อุ้ยอุ้ย
ยิงกี่ทีก็ไม่ตายอ่ะมันนะ
โอ้
สวัสดีตัวเอง
มันวิกอันนั้นยังหัวเด้งอีกเหรอ
ไม่โดนอ่ะบกหลุดปะ
<laughs> ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด ไม่โดนสักนัดนะเพื่อน โอ้โหเรียบร้อยโดนยิงหลัง อุ้ย อยู่กันสองคนเลยวะ
ตัวหนึ่ง
เฮ้ยมาแล้ว
โอ้ยคนเดียวคนเดียว
ตายเว้ย
โอ้ย เอาละครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย
PB Point Blank ดินแดนแห่งความมันระเบิดควันระเบิดแฟทุกวินาทีที่มันลืมวัน PB Point Blank เสียงปืนกระหึ่มฟ้าอยู่ที่มือทีมเปิดนำพาทีมเราคว้าชัยมา PB Point Blank ยิงยิง Go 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 go.